ตู้โหลดนะครับ ตู้โหลดนะครับ ตัวที่2นี่นะครับ เป็นตัว เปิดไฟนะครับ ทั้งหมดนะครับ ถ้าปิดตัวนี้ก็ ทั้งหมดดับหมดเลยนะครับ มันจะต่อไปที่นี่นะครับ ตัวเมนนี่เลยนะครับ ตัวเมนจะเป็นตัวจ่ายไฟทั้งหมดนะครับ ปกติเนี่ยปลั๊กไฟจะทำงานหมดนะครับ ปลั๊กไฟ ที่อยู่ ด้านหลังตู้ปลานะครับ ปลั๊กไฟนี่ก็จะทำงานนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนสวิตช์หน้าห้องน้ำนะครับ สวิตช์ตัวทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็น สวิตช์สลับห้องน้ำนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นด้านนอกนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เรามาดูเต้ารับนะครับที่อยู่ ที่เคาน์เตอร์บาร์นะครับ เนี่ยนะครับ เต้ารับ2ตัวนี่นะครับ มันจะ control โดยใช้ ตัวนี้นะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวด้านขวามือนะครับ จะ control ตัว เต้ารับนะครับ ส่วน เบรกเกอร์ตัวแรกนะครับ ตัวซ้ายมือเนี่ยจะ control หลอดไฟนะครับ หลอดไฟไหนก็คือหลอดไฟตรงนี้นะครับ หลอดไฟตรง เคาน์เตอร์บาร์อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ปิดลงไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะใช้งานก็ขึ้นแล้วกันนะครับ ตอนนี้พัดลมตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะว่ามี ปลั๊กไฟอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ มีเต้ารับนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เต้ารับเนี่ยก็ใช้ จ่ายให้กับตู้ปลานะครับ แล้วก็ ไปด้านข้างหลังนะครับ ที่ทำงานด้านหลังนะครับ ปลั๊กไฟด้านหลังนี้ก็ต้องขอ ถอดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนนะครับ ฝนลงนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้ กลัวเป็นอันตรายนะครับ โอ้ หาอะไรมาครอบก่อนเดี๋ยวนะ ปลั๊กไฟถอดออกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะอันตรายนะครับ ที่ต่อไปทางด้านหลังนะครับ พัดลมตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เพราะว่า เหลือแต่ บล็อกลอยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ หมดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะถ้าต้องการปิดไฟนะครับ ให้ ลงเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไฟในห้องอาหารก็จะดับหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะ เหลือแต่ห้องน้ำนะครับ ซึ่ง มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันก็จะ on นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเคาน์เตอร์บาร์นะครับ แล้วก็ ทำให้ ห้อง ครัวด้วยนะครับ เพราะว่ากลัว มาทำงานแล้วก็ งมๆซวมๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อันดับแรกก็ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะปิดไฟทั้งหมดนะครับในร้านห้องอาหารนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยเด็ดเปิดแล้วนะครับ